วันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่พัทยานะทุกคนแต่ว่า <laughs> จะจองที่พักไม่ได้นะครับเห็นบ้านนะทุกคน เราเดินไปขอเขาอยู่นะ
ชื่อบอยครับ
กี่คนเนี่ยพี่มากี่คน
ยี่สิบคนครับผม
รวมผมสักสองคนได้ไหมไปเลย
<laughs> ใจเย็น เดี๋ยวแป๊บ
ผมจะบอกว่าผมไม่แทงนะพวกนี้ผมแทงไม่ค่อยแม่นหรอกแต่อย่างอื่นผมแทงแม่นไม่ถึงห่วยอะไรเงี้ย เจ๊ไปไหน เอากล้องได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้มีนงมีนัดเลยแต่ไม่มีนะอ๋อ
คำเตือนคลิปนี้มีภาพเสียงหรือการพูดคำหยาบรวมไปถึงพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมน้องๆหนูๆควรใช้จักรยานในการปั่นออกกำลังกายและใช้วิจารณญาณในการรับชมเตือนแล้วนะ
และสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนโอ้พังพอดี อยู่กับช่องจอสอบอนะครับผมทุกคนกูโดนมาปล่อยทิ้งนะทุกคนเข้าใจปะ ชีวิตเจมมันช่างยากเย็นจริงๆนะฮะก็โอเควันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่พัทยานะทุกคนมาเที่ยวนั่นเองนะครับผมแต่ว่า จะจองที่พักไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็ไม่มีที่พักให้เรานะครับผมทุกคนมันปัญหาใหญ่ของทุกคนไงที่เราแบบว่าที่พักเต็มอะไรเงี้ยช่วงท่องเที่ยวนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเราจะเห็นบ้านนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเราเดินไปขอเขาอยู่นะจริงๆเขาก็มาพักพูลวิลล่าอะไรเงี้ยนะแบบว่าอารมณ์แบบกลุ่มคนเที่ยวพูลวิลล่าอะไรเงี้ยก็ต้องมากันเยอะๆใช่ไหมสิบยี่สิบกว่าคนใช่ไหมทุกคนแบบเที่ยวพูลวิลล่าบ้านพักมันก็ต้องไปเยอะนะว่าพูลวิลล่าแบบไปสองคนอะไรก็นั่งเหงาแต่หาบ้านแบบใหญ่เริ่มเทิมเราลองไปขอเขาอยู่ดูนะครับผมก็มีผมกับตากล้องก็คือน้องผมเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปขอเขาอยู่ดูนะครับว่าเขาจะใจดีให้เราได้ได้ได้อยู่บ้านนี้ไหม สวัสดีครับพี่อ๋อไม่เป็นไรครับผม ไม่รู้เขามาส่งใครด้วยเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ กูก็ไม่รู้จักแล้วใครบ้างเนี่ยกูก็ไม่รู้จักใครเลยพี่ครับสวัสดีครับพี่นี่พี่มากันกี่คนแล้วเนี่ย
เออผมมาคนเดียว
อ๋อพี่มาคนพี่มาคนเดียวเลยไม่มีใครเลยแล้วแล้วนี่เพื่อนเพื่อนพี่อะครับเพื่อนพี่เขาทั้งหมดเลยนะทุกคนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนูน้องชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับเชอรินครับ
น้องชื่ออะไรครับอ๋อเชอริน
เชอริน
อ้าว ขอแล้วสวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
นะครับชื่อบอยครับ
อันนี้คือพาแก๊งมาเที่ยวเลยใช่ไหมพี่พี่
ใช่ครับผม
กี่คนเนี่ยพี่มากันกี่คน
ยี่สิบคนครับผม
รวมผมสักสองคนได้ไหมเพิ่มมายี่สิบสองอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้เลยครับมา
ได้นะพี่ไปบอกเลยนะเราสามารถจะถ่ายรีวงรีวิวอะไรอย่างงี้ได้เลยไปเลย
<laughs> ใจเย็น เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อนสิเล่นได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนเออว่ายไปเลย โอ้ว่ายเก่ง
เธอก็ว่าแรงนะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่
พี่ พี่ไปไหนแล้วอ่ะพี่
อยู่นี่ อยู่นี่
ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวที่อื่นต่อแล้วทุกคนดูพวกเขาดิเจียงแทงสนุกอยู่เลยนะแต่กูมาโดดน้ำแล้วไม่มีใครโดดเป็นเพื่อนผมเลยนะ <laughs> เขาเล่นสนุกกันอยู่นะครับผมแล้วก็เราได้มาห้องนี้นะก็จริงๆมันมีมันมีห้องที่เป็นแบบห้องนอนสี่กับห้องนอนสองแต่พี่บอกให้เดี๋ยวผมนอนนี่เลยนะนอนนี่เลยโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวพี่โดดน้ำกับผมแล้วเขายังไม่ได้เก็บของกันเลยแล้วกูกวนแล้วห้องก็จะประมาณนี้นะทุกคนห้องตอนนี้นะทุกคนเนี่ยก็ห้องสองสองครับไม่มีทีวีทุกคนผมก็มาครั้งแรกนะครับผมที่พัทยานะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาดูรีวิวรอบๆหน่อยปั๊บก็ตอนนี้นะครับก็มีทั้งนี่นะข้างหลังก็จะเป็น รบกวนนะรบกวนเวลาทำอาหารนะ <laughs> เพื่อเฮียอะไรนะคุณทำอะไรกันอยู่ครับ
ล้างปลาให้พวกมึงแดกอ่ะ
อันนี้คุณเป็นแผนกอะไรครับเนี่ย
ทำทุกแผนกอ่ะกูนั่งเล่นพูอยู่ดีโดนลากมาล้างปลาเนี่ย
ใช่ ก็คุณเข้ามาแล้วคุณไปเล่นก่อน ทำไมไม่ช่วยคนอื่นเขาอะนะ
ซื้อของก่อน
เอาเดี๋ยวไปซื้อของกินเพิ่มยังไม่พอนะ
ใช่
<laughs> เราเข้าบ้านไม่ได้แล้วนะว่าเราสึกโดดน้ำไปแล้วนะครับเปียกหมดแล้วนะทุกคนทุกคนก็ฝั่งนี้นะก็จะมีตึงนะอ้าว มาแอบเดี๋ยวพี่เล่นด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยโอ๊ยเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ย อุ้ย
เจมเปียกเลย
เมื่อกี้นี้มีคนทีพี่ตกน้ำไปเลยอยากดูมาว่าทีไหนพี่กำลังรีวิวอยู่เดินมาอย่างนี้
เจมจะเปิดช่องให้เชอรีน
ไหนพวกกล้องสิ พวกกล้องสิหนูเชลินค่ะ หนูโดนพี่เจมบังคับมาเปิดกล้องค่ะ
เชอรีนไม่รู้
<laughs> น้องงง เจลงมาเล่นกันมา
แป๊บหนึ่งอย่าพึ่ง
ตั้งกล้องเอาลงมาดิเฮ้ย
รีบนี่
ไปยืนรีบ
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวน้ำมันลดไปทำไงเราไม่มีน้ำเล่นนะ ไอ้ที่มันขึ้นยังไงวะ
กระโดดขึ้นเลย
อ่านี่ไงเตรียมตัวโดดแล้ว
เสื้อเดิมอยู่เลย
ไม่ก็ไอ้ข้างล่างเนี่ยพี่เจมก็เหยียบไปข้างล่างเลย
นี่เหรอมะ
ระวังน้องโดนน้องด้วยพี่เจม
ก็ได้สภาพเดิม
เอาไม่ขึ้นไปยืนไม่ขึ้นไปนั่งอ่ะเอาไปขึ้นนั่งไม่รู้ถ่ายรูปด้วย
ก็ได้สภาพเดิม ก็ได้สภาพ สภาพที่ได้นะฮะจะทุรักทุเลหน่อยนะฮะ
เฮ้ยไปโดนน้อง
พี่บอยต้องลงมาทำให้ดูแล้วล่ะ
ไม่ได้
หรอ โอ้ครับ น้องยังเล่นน้ำอยู่อ่ะเชลีนเชลีนจะไปน้องไหน แต่พูดมาดิ
ไม่รู้
น้องยังสนุกกับการว่ายน้ำอยู่ครับผมจะเกณฑ์ตายอยู่แล้วครับเชลีนบอกกล้องนี้เชลีนอายุเท่าไหร่ แล้ววันนี้วันนี้พี่
ไม่อยากจับไฟมากกว่า
โอ้ระวังเดี๋ยวไฟดูดนะ ไฟดูดนะเนี่ยเนี่ยพี่จับไฟอยู่
เฮ้ยฉันเลย
โอ้ยน้ำเข้าตรงเข้าตาเข้าปากเข้าจมูกมาแล้วเนี่ยแล้วเชลีนก็ขำเนี่ยป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดำน้ำให้ดูนะแล้วเชลีนต้องถ่ายพี่นะเชลีนนะถ่ายพี่ป่ะอ่ะเชลีนถือกล้องเออพี่ดำลงไปเลยนะ เชลีนถือกล้องดูพี่ไว้นะ เห็นพี่ป่ะ เอานะ อ้าวหนูมันไม่เห็นพี่เราต้องถ่ายอย่างนี้นี่ต้องถ่ายอย่างนี้แล้วพี่จะดำลงไปแล้วนะ กลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย อ้าวแล้วเราลงเล่นน้ำกันเมื่อไหร่อะ นี่ลงจนจะเป็นปอดบวมไม่ได้ยังไม่มีใครโดดตามได้เวลากินข้าวกลุ่มคนแปลกหน้าทั้งหลาย ดูเมนูกันสักหน่อย อันนี้คืออะไรอ๋อยำก็ ไก่ แล้วเรากินข้าวเสร็จแล้วนะจะมาลองเล่นพี่ครับผมเล่นด้วยได้ไหมครับแต่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ อ๋อเดี๋ยวสอนเหรอแต่พี่เขาสอนนะทุกคนผมจะบอกว่าผมไม่แทงนะพวกนี้ผมแทงไม่ค่อยแม่นหรอกแต่อย่างอื่นผมแทงแม่นไม่ถึงห่วยอะไรเงี้ยแล้วมันนับเป็นเกมไงอะพี่
เอาจริงนะผมก็มั่วเหมือนกัน
เอาเหรอโถ่เอ้ยไอเราก็นึกว่าจะเซียนปะโถเอ้ยอ๋อแล้วเขาจะแทงลูกเขียวนะฮะจังหวะนี้เขาเลงหนึ่ง เลงสองไม่กดดันเท่าไหร่นะฮะ เรียบร้อยอุ้ยลงว่ะเอาเรื่องว่ะ
ของผมเกลี้ยงของเขาของเขาได้เกลี้ยงของผมได้ลาย
อ๋อ อ๋อยังไงนะพี่อีกรอบ
แทงก่อน
<laughs> กูก็ยังงงอยู่อันนี้เขาต้องเช็ดเพื่อความเซียนแล้วพี่
ไปก่อนนะ
มาเล่นยังไงผมเปิดก้อนเลยเหรอโอ้แย่ละแล้วถ้าเกิดผมแทงวุฒแทงว่าวอะไรขึ้นมานะ
ได้แต่ยอสักการะก็ขาดด้วย
เออแล้วถ้าสัก <laughs> เท่าไหร่วะถามไปก่อนเท่าไหร่นะสักการะเนี่ยหมื่นเลยเหรอพี่แทงแทนกูด้วยเอาละฮะหนึ่งสอง เฮ้ยปวดแขนอะเลิกเล่นละอันนี้แล้วผมต้องนับแต้มไงนะอ๋อมีเกี้ยงมีข่าวมีลายเนาะทุกคนนะ
นี่อันนี้ผมได้เกี้ยงนะ
พี่พี่ได้หมดเลยแล้วเนี่ยพี่โกงปะเนี่ยพี่ได้เกี้ยงเลยอะ อ๋อไม่โกงนะไม่โกงแหมเออมันก็ยากซะด้วยแป๊บนึงนะ
เป็นแพ้แล้ว
แพ้ไปแล้วเมื่อกี้แพ้ผมไป อ๋อ <laughs> ไปเรื่อยกูก็เอาเครดิตไปเรื่อยเนาะ
เนี่ยของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้ต้องเนี่ย
มาหนึ่ง <laughs> แบบนี้ฟาวปะแบบนี้คือฟาวต้องเอากลับมาตั้งที่เดิมไม่ถ้าฟาวอ่ะเฮ้ยเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วผมเริ่มได้แล้วมันต้องเข้าแล้วพี่ได้ไปกี่แต้มแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งแต้มนะฮะท่านผู้ชมพี่ดูไว้พี่ดูพี่ดูฟุตุ๊บ บังเขาไว้เขาเล่นไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเขาตอกไปแล้วเขาไม่ได้แล้วนะเห็นไหมเขาต้องมาตอกลูกเรา พี่พี่เมื่อกี้มันเป็นทิ้งไปดูไปอีกรอบนึงมาดูไปอีกรอบนึงพี่มากลับมาก่อน
กูจะปิ้งหมู
มาอีกรอบนึงเมื่อกี้ เออมามาก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเออเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ยลงแล้ว เห็นไหมพี่มันลงมันลงแล้วอย่าไปนับลูกข่าวที่ลูกข่าวมันไม่นับพี่ดูไมค์ก่อนดูไมค์ก่อน ดูไมค์ก่อนพี่ปะโถเอ้ย
เออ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  ลมหมด
เขาไปเล่นน้ำกันยังอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวิ่งแล้วกระโดดออกหน้าต่างให้ไปเลยนะพี่ชายท่าน นะเข้ามาเล่นก่อนเดี๋ยวไม่ตกใจเดี๋ยวไม่ตกใจแต่พี่ไม่ต้องโดดตามนะเดี๋ยวกล้องมา
สงสาร
ต้องต้องเปลี่ยนแล้วนะถ้าเจอผมนี่เกิดมาไม่เคยเจอใครมึง เจ๊ไปไหน
เฮ้ย
ยังไม่ทัน
เจ๊มึงอย่าเพิ่งดิ
ให้ปิดลำโพงฟังเนี้ย
หนักหัว ชาลีนว่างลง ว่างลง พี่เจมมันไปไหนแล้ว
แต่ห่วง
เฮ้ยน้องเรียกมานี่ ไปไหนมานี่ มาเร็ว อัดแล้วเร็วเจ๊เดินไป
โอ้ยได้แค่นี้พี่ก็เล่นได้เดี๋ยวดู
เออเออ
มันจะยากอะไร โอ้ย
โซจูทำพิษแล้วพี่ว่า
โอ้ เนี่ยมันจะไปยากอะไร
แล้วมึงก็เดินลงทางนี้โอเคเยี่ยมคนปกติเขาไม่ทำกันนะรู้ยัง
ทำไมสไลเดอร์ที่นี่ไม่หวาดเสียวเลยเอาละฮะ ขณะนี้นะฮะปฏิบัติการใต้น้ำปฏิบัติการใต้น้ำ
ระวัง ระวังอย่าลื่น นั่งดีๆนะลูก
มันมีไมค์อันที่สามไหมเราก็อยากเล่นน้ำไปด้วยอยากร้องเพลงไปด้วย
แตกเลย
ตกใจ ใช่ไหมเชลีน เชลีนเจ็บตัวอีกแล้วอ่ะผมขอโทษจริงๆนะวันนี้ทำลูกพี่เจ็บตัวเยอะเลย
เชลีนอย่าลงไป
ตั้งแต่แบบตั้งแต่เช้านะไปเล่นกัน
เช้าจะหลดเย็น
หัวหัวชนนะหายอ่ะหัวชนอ่ะหัวชนหายอ่ะ
มาแล้ว
อ๋อไม่เจ็บแล้วนะไม่เจ็บเลยใช่ป่ะไม่เจ็บแล้ว
โอเคไม่ตีกันนะไม่ตีกัน
พี่ขอโทษวันนี้
shake hand
ขอโทษโอเคป่ะที่ทำล้มตรงนั้นด้วยนะ ที่ทำล้มตรงนั้นขอโทษ รู้เรื่องแล้วนะคุยกันแล้วไม่มีการฟ้องตำรวจนะ ไม่มีนะ ไม่ฟ้องนะ
เดี๋ยวนะมีผู้ประสบภัย
มาโทรหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะเปลี่ยนจากโทรหนึ่งเก้าหนึ่งโทรหนึ่งหกหกเก้า โทรหนึ่งหกหกเก้า
เป็นผู้ประสบภัย
แม่งเหมือนดูเป็นผู้ประสบภัยจริงนะมีแฟลชมีอะไรเงี้ยเราไปช่วยคนตกน้ำไม่พี่ตกน้ำไม่พี่ตกน้ำ
ทำลูกของพี่ อยู่ใกล้หลานนะคือทำเต็มอยู่ใกล้หลาน ลูกกูได้มาสักสิบห้านาที มึงอีกแล้ว
ก็หนูมานั่งผิดที่ไง ใช่ไหม
โคตรหลาน
ไม่กี้ใครเป็นโดดทำหนูเปียก
เนี่ยชี้เลยชี้เลย
เมื่อกี้จากก่อนชี้ด้วยมือที่ชี้ด้วยตีน สองข้างเลย
เฮ้ยเชลินบอกปวดหัวไหนปวดหัวปวดหัว
อันนี้นี่เปียกตัวเองนะทำไม่เกี่ยวกับผมนะ เออพี่คนเสียพี่นั่นแหละ ทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอคุกเข่าขอแต่งงาน เอาอีกรอบเปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวลูกกูเปลี่ยนอีกรอบ
อ่ะนะครับผมแล้ววันนี้เราเปิดโชว์นะครับพี่โปเล่นน้ำนะครับ หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นอย่ากดอย่ากดอย่ากด
ไม่รู้จักคนนี้ค่ะ ไม่รู้จักเซนเซอร์ค่ะเซนเซอร์แอน
ไม่ต้อง
แล้วอ๋อเปียกหมดแล้วเนี่ย
หัวเคยร้องไห้ ลืมมันเพลงชื่ออะไรนะลืมละ ตอนนี้เราก็มืดๆแล้วนะจางแล้วแหละหรือว่ามันยังเมาอยู่วะเราได้อยู่กับบุคคลแปลกหน้าทั้งหลายแปลกหน้าที่สุดน่าจะเป็นกูแล้วแหละตอนนี้
เมาเมาไหม
โอเคตอนนี้เราทำกิจกรรมนะครับผม โซน โฟร์ เอ็กซ์ ทีม วงแตกนะฮะทุกคนเราได้จัดกิจกรรมโซนโฟไปนะจริงวันนี้ก็ได้มาพูลวิลล่าเพราะว่าโซนโฟนะครับผมผมก็มาถ่ายคลิปด้วยเลยนะครับกับพี่ๆที่แปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันเลยนะก็อยู่ๆก็มาถ่ายคลิปนะครับผมแล้วก็มาป่วนๆพี่เขานะก็เดี๋ยวเราไปลองสัมภาษณ์นะครับว่าความรำคาญกับเราเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับพี่ที่เขามาอยู่กับเราอะไรงั้นนะทุกคนนะเอาคนแรกเลยนะมาตากล้องนะมาอันนี้ก็พี่บอสนะครับผมเป็นคนที่เชิญผมเข้ากิวแล้วได้รู้จักกับพี่ๆทุกคนนะอันนี้ต้องเริ่มมาคนแรกเลยอ่ะพี่ผมดูน่ารำคาญไหม
ไม่หรอก
อ๋อป่วนนะ
เราเราต้องพูดอยู่แล้ว
เออนะเราจะมาเป็นนี่มันเจียมเจียมมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้คลิปไม่ดีหรอก
คลิปมันก็ไม่สนุกนะทุกคนสัมภาษณ์หน่อยพี่ อันนี้เข้าช่องผมเอง
บางบำเรอไปยี่ห้าครับ
พี่เหนื่อยกับผมไหมพี่ผมถามพี่จริงๆเฮ้ยเรานี่เรามาเจอครั้งแรกนะเราก็ไม่เก่งกันเท่าไหร่นะตึงชิวๆนะสนุกสนุกฟังผมร้องเพลงวนๆไปแล้วถ่ายคลิปไปก็เอาไปส่งพวกรายการบ้างเดอะวงเดอะไวท์อะไรเงี้ยเผื่อผมได้ไปนะแล้วก็ฝากไปชงไปเชียร์ผมด้วยนะโอเคแล้วก็โปรดเลือกเบอร์สามด้วยนะครับผมเพราะว่าผมลงนายกปีหน้านะมาครับผมต่อไปคนต่อไปนี่กับพี่เป็ดนะฮะทุกคนพี่เป็นไงตั้งแต่เช้ากับผมเลยเป็นไงพี่ผมดูน่ารำคาญไหม
สนุกสนุก
โอ้โหครับไม่มีเสียงตอบรับนะฮะจากเรียกใหม่ที่ท่านเรียกนะฮะก็เราจะรู้กันตามนั้นนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปนะฮะนักร้องคู่กับผมนะนักร้องคู่เลยสวัสดีครับพี่ตูนได้ปะสัมภาษณ์ได้ปะไม่ได้นะแบบออกไปออกออกกล้องไม่ออกกล้องได้ปะเนี่ย
ออกข้างหน้าออกข้าง
อ๋อ ไม่ได้มีนงมีนัดเลยแต่ไม่มีนะอ๋อ ออกกล้องได้ออกกล้องได้เป็นคนแบบโอเคพี่เป็นไงงานวันนี้
ก็สนุกสุดยอดครับวันนี้ก็
แล้วนี่นอนนี่ไปละไปนอนกลับบ้านโอ้โหเอาบ้านเขาอยู่แถวนี้บ้านเขาอยู่แถวนี้
วันนี้ก็ได้ ห้าร้อยคนแรกแล้วครับผมก็ไม่ได้เล่นสี่ครับผมเล่นสี่แก้ว
เออ เออแม่งตึงเกินดูดิแม่งคนพูดรายการเนาะก็ทำเนาะพี่เนาะพูดเยอะเนาะพูดแล้วร้องเพลง entertain อีกเนาะไม่ไล่สักร้อยเนาะพี่เนาะงานนี้มันแถมเปียกด้วยนะตัวเตอนะโดดดงโดดน้ำต้องสองรอบสามรอบพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโมค่ะ
อ๋อชื่อผมครับอุ้ย
แสบตามากเลย
นี่ แน่แล้ววะ วันนี้งานวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะ
อ๋อพี่มาจากไหนนะพี่มาจากไหนนะพี่มาจากไหนนะ
คำตอบดารา มาจากพัทยาจ้ะ
เออเนาะเขาอยู่พัทยาเนาะมึงจะถามทำไมนะอ๋อ
เออใช่
จริงๆพี่ต้องถามผมแล้วว่าผมมาจากไหนฮะ
โอเคมาจากไหน
ดูผมมาจากเพชรบุรีครับผมมันจะทรงเนินนิดนึงนะ
มันจะเนินนิดนึง
มันเนินปะมันเนินหรือปะทุกคนไปก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนอื่นต่อขอบคุณมากครับพี่พี่ไว้มีโอกาสได้มาร่วมกันอีกนะ
อันนะให้ที่อยู่ที่พี่พุทธอ่ะ
เอออุ้ยอ๋ออ๋อมันมันอันเดียว
สามพันครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอครับโตต้าสนใจไปบวกติดต่อได้ครับโตต้า
รางวัลที่สองที่สองสองหัว ที่สองสองหัว
วี ยี่สิบห้า โตต้าครับผม
ที่สามนั่นแหละเบ็ดหัวเดียวอันนี้หัวเดียว
ใช่อย่างละหัวใช่ไหมมิดหนึ่งหัวสองหัว
หัวเดียว อันนี้สองหัวดับเบิล
พี่อย่าค้างเขาผมอีกนานไหม เพลงนี้ผมยังไม่รู้จักพี่เลยพี่ใครนะพี่ชื่ออะไรบิวพี่บิวนะครับผมก็มากันนะครับผมก็มีพี่ๆหลายคนเลยมาแบบเยอะงงไปหมดนะครับผมบางทีผมก็จำชื่อไม่ได้นะ
เจอกันในเกม
เออเจอกันแต่ในเกมเจอกันแต่ใน Discord นะวันนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้มาเจอกันแบบจริงๆจังๆมันตัวเป็นๆนะก็ไปไปโดดน้ำกันไหมพี่ เฮ้ยนี่สัมภาษณ์คนนี้ผ่านไปไม่ได้เลยนะฮะสำหรับพี่ยศนะฮะผมผมจำชื่อเขาได้แล้วทุกคน
เฮ้ย
พี่พี่คิดว่าผมเป็นคนหน้าแปลกไหม
เราหน้าแปลกแต่เรารู้จักกันแล้ว
เฮ้ยแต่หน้าตาดีอยู่ไหมพี่
หน้าตาดี
แนะนำสาวได้นะแนะนำสาวได้
เราหล่อกันทั้งคู่อยู่แล้ว
แนะนำสาวได้แบบ
เราสาวเยอะ
ใครใครสวยไม่มีเลยจริง
เราเฮ้ยโก
ไม่มี
โกหกตายฟรีนะ
ตายเลยยอมตายเลยโดดน้ำลงไปแล้วไม่ขึ้นเลยเฮ้ยคุณครับคุณครับคุณจะพูดไปไหนครับผม
ว่าว่าไงครับ
คุณชื่ออะไรครับ
เออว่าผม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 ชื่อชื่อชื่อ
ไอ้เหี้ยไม่คุยด้วยแล้วแม่งพูดพูดพูดนานเดี๋ยวเสียเวลา
เฮ้ย
โอเคพี่วันนี้เป็นไงบ้างสนุกปะ
นะ
สนุกปะสนุกปะ
ไม่ได้แกล้ง
ไม่ไม่ไม่ผมถามว่าสนุกไหมเนี่ย
ง่วง
ง่วงแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็ไล่ได้มองแล้วไล่มองนะเราเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนในครัวนะทุกคนการมาพูลวิลล่านะทุกคนในครัวเนี่ยแม่งเป็นโคตรสำคัญเลยนะทุกคนเพราะว่าผมก็ทำอาหารไม่เป็นนะฮะแล้วเราต้องมีการการเปิดประตูนะฮะเปิดประตูไม่ได้อีกแล้วนี่คือแผนกนะทุกคนที่แบบในทริปนี้เราจะขาดไม่ได้ก็คือแม่บ้านแม่ครัวแม่สี่เรือนนะฮะทุกคน
ทีมงานเบื้องหลังคุณภาพนะคะ
นี่นะฮะทีมงานเบื้องหลังนะก็นี่นะจริงๆเราก็ไม่รู้จักกันเลยนะเราเพิ่งจะรู้จักกันวันแรกนะครับผมแต่เราก็ทำเหมือนรู้จักกันมาสิบกว่าปีนะ
ใช้ใช้ใช้งานเป็นแม่
นี่แล้วก็นี่ขาดไปไม่ได้คนนะฮะสำหรับคนขับรถเรานะฮะ
เตรียมงาน
แต่แบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถ
ตอนเช้า
ไปพี่เป็นไงบ้างแล้วพรุ่งนี้พี่ต้องขับรถกลับพี่ไหวปะ บาย อ๋ออย่าทิ้งผมนะไม่ไม่อย่าลืมปลุกผมด้วยนะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับทริปทริปเออทริปพูลวิลล่านะครับผมทุกคนมาหนึ่งเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ออกไปจากตรงนี้ก่อนโอเคทุกคนโอ้โหมืดสนิทไม่มีแสงไฟแม้แต่นิดเดียวโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนเขาก็กำลังแบบเพลิดเพลินกับบรรยากาศของพูลวิลล่านะจริงๆผมก็ไม่ได้รีวิวอะไรเยอะหรอกเพราะว่านี่ก็เป็นการมาพูลวิลล่าครั้งแรกของผมเหมือนกันนะแล้วก็ได้มากับคนที่ไม่รู้จักจริงๆนะทุกคนแบบว่าถ้ามาเจอกันวันเนี้ยวันแรกนะครับผมแล้วก็แบบเออเราก็เล่นกันตามนี้นะทุกคนก็ประมาณนั้นแหละมีอะไรเกินเลยก็เข้าไปด้วยนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะฮะเจอกัน